เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราไม่ได้มาแหกคุกหรือว่ามาเอาชีวิตรอดอะไรนะ แต่ว่าเราจะมาทดสอบสายตากันครับ คุณอาจจะต้องการแว่นบางอย่าง เอ้ยหมอไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย ผมจะต้องการแว่นอะไร พิสูจน์ให้เห็นว่าหมอผิด ตอนนี้เรากลายเป็นค้างคาวตาบอดอยู่นะ ขอให้โชคดี ใส่คำตอบที่นี่ ตัวอักษรด้านบนของเส้นสีแดงสะกดอะไร ตาผมไม่ได้บอดครับ นี่ ถูกต้อง ไปกันต่อ คุณเห็นตัวเลขเหล่านี้หรือไม่ เห็นสิ โอ้โห ง่ายมาก ทำไมผมจะไม่เห็น คลิกที่โลโก้ที่คุณว่าคุณที่คิดว่าแตกต่าง นี่ไงล่ะ อันนี้ละหมอ เด่นกว่าเพื่อนเลย ตัวเลขที่คุณต้องการ อ๋อ ตัวเลขที่คุณเห็น อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ 1 2 3 8 5 1แน่ ด่านที่ 5 แล้วคลิกที่จุดที่แตกต่างจากส่วนที่เหลือของภาพ ส่วนที่เหลือของภาพเหรอ คิ้ว คิ้วไง ตรงนี้ไม่มีคิ้ว easy easy สิ่งนี้เป็นไปไม่ได้ 2ไง2เลข2อ๋อมันสีเพี้ยน โอ้โห เอามาให้เราดูได้ยังไง มันท้าทายมากขึ้นใช่ไหมล่ะ อันนี้เรียกท้าทายแล้วเหรอ 8 7 4 2 ครับ จะไปจบกันที่ด่านไหนกันแล้วเนี่ย มีกี่คนจะนะ 2 4 6 8 10 10 คนครับ ด่านที่ 10 แล้ว ข้อความนี้สะกดว่าอะไร NERD นี่ ทำไมผมสะกดไม่ถูก มีปุ่มอยู่ในห้องนี้ที่ไหนสักที่ โอ้โห หลังป้ายปะเนี่ย หลังป้ายอีกแล้วปะเนี่ย ไม่ใช่ อ๋อข้างบน โอเค เราเห็นนะ เราเห็นนะ โอ้โห ลางๆ แค่นี้เราจะไม่เห็น ปุ่ม ใช้ดวงตาของคุณดูว่าตรงไหนมันลอดไปได้ เอ้า นี่ไง ได้แล้ว <laughs> เลือกกุญแจที่ตรงกับประตู สีเหรอ สี สีนี้นะ เอ้า ใช่ด้วย เหลืองเหรอ เหลือง เหลืองแบบไหน เหลืองแบบนี้หรือเปล่า ถูกต้องว่ะ หัวหอมทั้งสองมีสีเดียวกันหรือไม่ อ๋อ แค่หัวหอมเนาะ เดียวกันไหมนะทุกคน ไม่ ใช่ก็ได้ <laughs> ชิบหายแล้วครับ โอ้โห ด่านที่ 15 เราก็ผิดแล้ว ไข่ใบไหนอยู่ตรงกลาง คือยังไงนะ ไข่ตัวไหนตรงกลาง เฮ้ย มันใกล้สุดเลยนี่ โอ้โห ตัวอักษรสีแดงสะกดว่าอะไร ไม่ ยังไม่ถึงกับขนาดนั้นครับคุณหมอ ไปกันต่อไปกันต่ออีกจุดที่แตกต่างอีกแล้วเหรออีกแล้ว นี่ไงสี โอ้สีเด่นมาเชียวมีอะไรแปลกนี่ไงโหเห็นแล้วครับ แต่มันกลับด้านกลับด้านกัน คุณเห็นว่าคำนี้คืออะไรหรือไม่ ไหนครับ TREE โอ้โห ง่ายมากทำไมเราจะไม่เห็น มี Roblox NPC กี่ตัว ต้องนับ 2 4 6 8 10 12 14 ตัวโอ้โหชิวๆคุณสามารถหาคำที่ซ่อนอยู่ได้หรือไม่หลังป้ายไปเนี่ย <laughs> คำที่ซ่อนอยู่หรอนี่ไง เขียว GREEN ใช่ไหม Green สีแดง เดินผ่านประตูสีแดงแต่นะมันหลอกเราเนี่ยอ๋อสีแดงเหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเคขาวสีน้ำตาล เอ๊ะ <laughs> เราโดนหลอกเหรอครับเนี่ยเดินผ่านประตูสีม่วง อ๋อมันต้องบอกกับสีโอเคมา มองไปไกล คำนั้นคือคำว่าอะไรสินะ ความลึกลับความลึกลับเหรอภาษาอังกฤษคืออะไรครับเนี่ย mystery มีวงกลม กี่วงกลมกันนะ1 2 3 4 5 6 7 7อันครับ สบายสบาย คุณเห็นอะไรไหม4 8 2เกือบมองไม่เห็นแล้วเนี่ย เอ้า ยังมีอีกคำเหรอ4อ๋อแล้ว4 2 8 <laughs> กลับด้านนิดหน่อยเราไปไม่ได้หรองั้นนะอ๋อต้องโดดต้องโดด ต้องโดดนะ เฮิบ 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 อะไรวะเนี่ย D O G dog ตอนนี้ยากขึ้นแล้วใช่ไหมคุณสามารถอ่านสิ่งที่อยู่ไกลๆได้หรือไม่ glass เหรอ G L A S S ก็ยังไม่ยากนะ คุณสามารถสัมผัส สีน้ำเงินได้เท่านั้นน้ำเงินเหรอ เฮ้ยโอ้โหโดนสีชมพู แหม่ตาเรานี่เป็นอะไร เอาใหม่ครับเอาใหม่ มันสีฟ้าชัด ค่อยโอ้ยโอ้โหค่อยๆบอกตัวเองแท้ๆ อีกรอบอีกรอบ ประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้ เดี๋ยวได้เริ่มใหม่ไกล <laughs> ไกลละไกลละ ต้องเล็งต้องเล็ง W ค้างไม่ได้ครับ เริ่มใหม่ยาว โลโก้นี้คืออะไรโอ้โห Facebook ครับ Facebook TikTok <laughs> อยู่แล้ว นี่ TikTok ตัวเลขไหนที่คุณเห็นตัวเลขไหนอ๋อ1 2 1 5 9ฉลุยฉลุย ยากเลยครับสีไหนอ๋อผมว่าเลข4ว่ะ ใช่ไหม4ได้ไหม ไม่ใช่โอ้โหตาเราไปแล้วแบบนี้5อ๋อ5 โอ้เกือบ ไม่เกือบอะเราก็ยังมองเห็นอยู่นะ นี่ ไปให้ด่าน100เลยไหมล่ะ50แล้วกันที่จุดที่แตกต่างของภาพคือ ลายหมากฮอตหรือเปล่าลายหมากฮอต ไม่ใช่ ลายหมากฮอตไม่ใช่งั้นสีเหรออ๋อนี่ไงนี่ไง โอ้เงา คุณสามารถหาคำตอบได้ในห้องนี้ นี่ไงเมาส์อ๋อเมาส์ แม่เกือบมองไม่เห็น MOUSE เมาส์ เด่นขนาดนี้ให้ผมตอบไม่ถูกได้ยังไงครับคุณพี่ โอ้ดาวโอ้โหง่ายเลย คนอื่นเป็นดาวกระจายกัน ไม่เลยครับคุณหมอไม่ได้ท้าทายเลยครับด่านนี้ นี่ ง่ายๆโอ้โหอันนี้ต้องนับขนาดนี้เลยเหรอคุณหมอโอเคเราอันนี้มันเป็นอะไร1 2 3 4 5 5เหลี่ยมนะกี่มุมหมอ5นี่5 5นะเราจะนับตรงนี้นะ5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15แล้วก็16 17 8 9 20 20หรือเปล่า20คุณสามารถมองเห็นเลดโดมิโน3 4 5 6 6ตัวเหรอเอ้ยเพื่อนไปแล้วโอ้โห ไม่ใช่6อันนั้นนับสีแดงปะวะไม่นับอันนั้นสีชมพู อันนี้แดงแน่นอนครับ3อันนะหรือว่ามันไม่ได้นับอย่างนั้นมันนับ1 3อ่ะ ไม่รู้3ได้ยังไงเนี่ยออกมานับอย่างนี้หรือเปล่าช่างมันครับผ่านก็คือผ่าน <laughs> เนียวช็อกเข้าวงกตให้ได้ โอเค นี้น่าจะ ง่ายๆ ใช่ไหม อ๋อจริงด้วย โอ้เพื่อนหายไปไหนแล้วเนี่ยคุณสามารถมองเห็นเลข0เนาะที่ซ่อนอยู่ในกำแพงได้ตายตาแล้วครับผม <laughs> 3แล้วอ่ะ3แล้วก็4 5อ๋อมีอีก6 6 48แล้วครับด่านที่48แล้ว มีโค้ดซ่อนอยู่ในลูกบอลเหล่านี้ไหนเอ่ยไหนเอ่ย ไหนอยู่ไหน เฮ้ยผมเห็นโค้ดแล้ว ขอเห็นหน่อยได้ไหม9 9 3 1 0 9 3 1 0ไหน หมอกเต็มเลยมีโค้ดซ่อนอยู่ในห้องสักที่โอ้โหมาถึงก็เจอเลย8205 8205ด่านที่50แล้วครับ เชื่อมต่อจุดกับสีที่ถูกต้องก็แดงเดี๋ยวผมจะเล่นถึงตอนที่มันทดสอบสายตาอีกรอบหนึ่งเลยแล้วกันจะได้แบบว่าโอ้โหนี่ยากแน่เลย คลิกปุ่มสีฟ้าเมื่อ ไม่ใช่อันนี้มันสีเขียวนี่ เอ้า คือยังไงครับหมอ <laughs> มีปุ่มซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่ปุ่มเอ๋ยหลังกล่องแน่เลยได้เอ๋ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้แล้วนี่ไง ผมอยากวัดสายตาอีกรอบแล้วเนี่ย A A ใช่ป่ะ A P Apple อ๋อ Apple โอ้โห P P P L E อุ้ยอะไรครับเนี่ย ค้นหาไอเทมที่แสดงบนกระดาษมีดเหรอมีด อยู่ไหนเอ่ยน่าจะอยู่ในซอกหลืบมีคนด้วย นี่หรือเปล่าข้างในไม่ใช่ไม่ใช่ A อยู่ไหนนะ นี่ไง ผ่านอุ้ยจบแล้วเหรอค้นหา codename ที่ซ่อน เหมือนเดิมเลย นี่ไง6105เรานำเขาแล้วนะ6105มาสู้ชีวิตคลิกโลโก้ที่คุณคิดว่าแตกต่าง อีกแล้วอีกแล้วนี่ไง โอ้มีฟันมีหนวด ยังไม่จบอีก นี่ เงาเหมือนเดิมเอาละโอ้โหสักทีหนึ่ง ในสุดทดสอบสายตาอีกรอบผมไม่ได้บอดนะครับ F E L O F C D เอ้าชิบหายและบอดจริงเหรอเนี่ยโอ้โหผมเห็น P เป็น F โอเคเรียบร้อยก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับแมปทดสอบสายตาแล้วก็ต้องใช้สมองเลยนะ <laughs> ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปละฝากกดซับด้วยนะ